โอเคครับ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ที่หายไปเมื่อวานนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ มัวแต่ไปหามังงะอ่านอยู่นะครับ ทีนี้ระหว่างที่หาอ่านไปหาอ่านมาเนี่ย ผมก็ดันมาเจอนะครับ ในเว็บของ League of Legends Thailand นะครับ แล้วก็ League of Legends หรือ LOL เนี่ยเป็นเกมที่ผมเคยเล่นมานะครับ แล้วก็รู้สึกประทับใจในตัวละครของเกมนะครับ ที่เขามีเรื่องราวต่างๆ ที่อัปเดตมาให้เราอ่านกันอยู่เสมอนะครับ แต่เป็นแบบนิยายนะ ซึ่งเมื่อปี 2 ปีที่ผ่านมานี้นะครับ ทาง Riot นะครับก็ได้จับมือกับ MARVEL นะครับ แล้วก็เขียนออกมาเป็น comics นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่าหลังจากนี้น่าจะมีตัวละครอีกหลายตัวเลยแหละ ที่จะได้ออกมาในเวอร์ชั่น comics นะครับ สำหรับใครที่อยากจะติดตามนะครับ สามารถเข้าไปหาอ่านได้ที่เว็บไซต์ leagueoflegends.com นะครับ หรือพิมพ์ใน Google เลยก็ได้นะครับ LOL STORY นะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นเว็บ Official ของ League of Legends Thailand เลยนะครับ ที่เขาจะมีแปลไทยมาให้เราอ่านกันสนุกๆ แบบนี้เลยนะครับผม สำหรับในต้นคลิปนี้นะครับ ก็จะขอแนะนำตัวละครในเกม League of Legends สักนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากน่าจะมีหลายคนเลยแหละที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับ หรืออาจจะไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับว่า ASHE เนี่ยเป็นใครแล้วก็มาจากไหนคร่าวๆนะครับ ในส่วนของ gameplay นะครับ ASHE เนี่ยจัดอยู่ในตำแหน่ง ADC นะครับ หรือก็คือตัวยิงไกลนั่นเองนะครับ ในส่วนของ Biology นะครับ ตัวละคร ASHE เนี่ยก็จะอยู่ในฝั่งของ f r e y o r d นะครับ ซึ่ง f r e y o r d เนี่ยนะครับเป็นดินแดนที่อยู่ทางเหนือนะครับ แล้วก็ปกคลุมไปด้วยหิมะนะครับ เป็นสถานที่ที่เหล่าครึ่งเทพเนี่ยได้ลงมาเยือนบนพื้นโลกบ่อยครั้งนะครับ แล้วก็มนุษย์ที่เกิดมาในดินแดนเฟรยอร์ดนี้นะครับเป็นนักรบท่ามกลางความหลากหลายของเผ่าพันธุ์นะครับ มีเพียง 3 เผ่าพันธุ์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความน่าเกรงขามนะครับ นั่นก็คือเผ่าอาวาโรซาเผ่าวินเทอร์คลอแล้วก็เผ่าฟรอสการ์ดนะครับ แต่ละเผ่าเนี่ยต่างก็มีเอกลักษณ์ในการเอาตัวรอดแตกต่างกันไปนะครับ นอกจากนี้นะครับเฟรยอร์ดนะครับยังจะเป็นสถานที่เพียงแห่งเดียวนะครับ ที่สามารถค้นพบ True Ice ได้นะครับ ซึ่ง True Ice เนี่ยก็เป็นอาวุธชนิดหนึ่งนะครับที่คนในดินแดนเฟรยอร์ดเนี่ยเชื่อกันว่าเป็นอาวุธที่ได้รับพลังจากเทพเจ้านะครับ ผมก็ความรู้ไม่ค่อยแน่นเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคครับ ทีนี้เรารู้จักดินแดนเฟรยอร์ดกันคร่าวๆแล้วนะครับ แล้วก็พอจะรู้จักตัวละคร ในเกมกันคร่าวๆแล้วนะครับ ก็ไปเริ่มอ่าน comic กันได้เลยนะครับ แอช มารดาแห่งสงคราม จากวัยเด็กในดินแดนดิบเถื่อนทางเหนือของไอซ์บอร์น นักรบผู้ได้รับประทานพรด้วยอำนาจเวทมนต์ ซึ่งเชื่อมต่อกับมาตุภูมิอันหนาวเหน็บของเธอ ในฐานะของบุตรสาวแห่งมารดาสงคราม ผู้บ้าคลั่งของเผ่า ผู้คนมากมายคาดหวังว่าแอชจะมีโชคชะตาอันยิ่งใหญ่ กระนั้น เธอกลับพบว่าหัวใจของตน ดิ้นรนต่อต้านที่จะยอมรับความรับผิดชอบอันหนักหนาของการเป็นผู้นำ รวมถึงธรรมเนียมอันโหดร้าย ข้ายังจำได้ ตอนข้ายังเป็นเด็ก มุ่งมั่นราวกับหอก แข็งแกร่งราวกับขวาน นางคือแม่ของข้า น้าเฮเนอร์รักและเคารพยกย่องแม่ของข้านับตั้งแต่เธอยังเด็ก นางไม่มีทางท้าทายพี่สาวของตัวเองเพื่อตำแหน่งหัวหน้าเผ่าของเรา เพียงเพราะความทะเยอทะยานของตัวเอง น้องสาว หากเจ้าอยากจะแย่งเผ่านี้ไปจากข้า เจ้าคงต้องทำให้ดีกว่านั้น มีคนได้ยินพวกเขาโต้เถียงกันในคืนก่อน เจ้าไม่เหมาะสมที่จะปกครองหรอกเกรนาเราควรปลูกพืชและจับปลาไหลในฤดูร้อน น้องสาวเอ๋ย ข้าไม่ฟังคำพูดของพวกขี้ขลาด แต่แม่ของข้า
เจ้าต้องการจะท้าทายงั้นรึ
ไม่สนใจในสิ่งที่นางพูด
เช่นนั้น
ก็จงชักอาวุธของเจ้าออกมา เอาอย่างนั้นก็ได้อียะ รู้เอาไว้ซะน้องสาวข้า ตัวข้าคือหอกและขวาน เกรี้ยวกราดดังพายุหิมะ และรุนแรงดังสายฟ้า ข้าคือเกรนา และโชคชะตาก็ไม่ได้เลือกเจ้า น้าของข้ารอดมาได้ อาจเป็นเพราะแม่ของข้าและเหล่าบรัดสวอนของเธอชอบที่จะฉลองชัยชนะในทันที มาครอม นางจะไม่เป็นไรใช่ไหม
เฮนเนอร์จะไม่เป็นไร แอช เจ้าต้องไปบอกของแม่เจ้าให้
ข้ารู้ ข้ารู้ ข้าตัดสินใจละ พรุ่งนี้เราจะไปปล้นพวกทายาทน้ำแข็ง และเอาสิ่งที่เราต้องใช้ในฤดูหนาวมา มันเป็นช่วงเวลาที่แย่ พวกเรากำลังอ่อนแอจากการสูญเสีย แต่ก็ต้องออกไปปล้นสะดมกันอีกครั้ง หลังจากที่ชนะน้าของข้า ท่านแม่ก็ทำให้แน่ใจว่าจะมีเพียงแต่แผนการของนางเท่านั้นที่จะถูกพูดออกไป ข้าหวังให้ตัวเองเชื่อในความจริงนั้น แต่คงเป็นไปไม่ได้ แม่ วันนี้กินอะไรบ้างหรือยัง สัญลักษณ์รูปดาวตรงกับซากปรักหักพังพวกนั้น จำได้หรือเปล่า ที่เราเอามาจากพวกเผ่าเขี้ยวหัก แม่ทำแผนที่อีกแล้วสินะ ใช่ เรามาไกลแล้ว คราวนี้แหละ ข้ามั่นใจ บัลลังก์แห่งอวาโรซา บัลลังก์แห่งอวาโรซา อนุสรณ์ซึ่งเต็มเปี่ยมไปด้วยขุมทรัพย์ของเทพีผู้ยิ่งใหญ่ แม่ ตำนานที่ถูกทำให้เสื่อมเสีย เหล่านักบวชเยือกแข็ง ปฏิเสธว่าเป็นเพียงเรื่องที่แต่งขึ้น เป็นตำนานที่มีแต่เด็กกับคนเสียสติเท่านั้นที่จะเชื่อมัน ทำไมนะเฮลเนอร์ถึงท้าสู้กับแม่ล่ะ มันไม่สำคัญหรอก เพราะข้าเป็นฝ่ายชนะ สำคัญสิ ความหลงใหลในตำนานบัลลังก์อวาโรซาของแม่น่ะ เริ่มจะมากเกินไปอีกแล้วนะ เผ่าของเราน่ะยากจน นี่เป็นวิธีที่จะทำให้เผ่าของเรากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง มันคือโชคชะตา โชคชะตา ข้าเกลียดที่จะได้ยินคำเหล่านี้เหลือเกิน มันมีพลังน่ากลัวที่คอยชักจูงแม่ของข้าเสมอ แม่ไม่ได้กินไม่ได้นอนเลยใช่ไหม มันมักจะนำความบ้าคลั่งมาสู่นาง โดยที่ตัวข้านั้นไม่อาจปกป้องนางจากมันได้ ความบ้าคลั่งไม่หลับไม่นอนที่ไร้ความปราณีและไม่หยุดหย่อนเช่นเดียวกับความมุ่งมั่นของนาง ได้โปรดเถอะแม่ หยุดพักสักหน่อย ข้าจะทำศัตรูหรือไม่ก็
การฝึกของเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง
ข้าสามารถเรียกลูกสาวข้าว่าเป็นไอซ์บอร์นที่แท้จริงได้หรือยัง ข้าพร้อมแล้ว แสดงให้ข้าเห็นสิ เลือกอาวุธและแสดงความแข็งแกร่งของเจ้าออกมา แม้สัมผัสโดน True Ice เพียงเล็กน้อย มันก็เพียงพอที่จะฆ่าชีวิตได้ มีเพียงแค่ไอซ์บอร์นที่ฝึกฝนมาอย่างดีเท่านั้น ที่จะสัมผัสอาวุธเหล่านี้และมีชีวิตรอดได้ ถึงแม้จะเป็นไอซ์บอร์น และถึงแม้จะถูกคั่นไว้ด้วยด้ามจับ แต่ความเย็นของ True Ice ก็สามารถแทรกผ่านมาจนถึงตัวได้ มาลครอมเคยเล่าเกี่ยวกับบทสวดของลิซันดรา บทสวดสำหรับชาวไอซ์บอร์นให้ข้าฟัง เจ้าจะเลือกอะไรลูกสาวข้า ขวาน น้ำแข็ง ไม่ใช่ความเจ็บปวด มันคือการยอมจำนน ทำได้ดีมากลูกข้า ที่เจ้าทำได้ตั้งแต่อายุแค่นี้ เจ้าทำให้แม่ภูมิใจมาก อีกไม่นาน เจ้าจะสามารถใช้อาวุธ True Ice ได้ และเจ้าจะกลายเป็นมารดาแห่งสงครามที่ยิ่งใหญ่ นั่นเป็นโชคชะตาของเจ้า ไปพักผ่อนซะ ข้าไม่เคยนึกภาพตัวเองที่จะเป็นมารดาแห่งสงครามได้เลย มันเป็นแค่อีกหนึ่งความใฝ่ฝันที่แม่ของข้ายึดติด เราจะออกเดินทางไปยังดินแดนของพวกทายาทน้ำแข็งตอนรุ่งสาง
เหล่าฮาร์ดบาวไม่มีทางตามพวกไอซ์บอลได้ทันในดินแดนอันโหดร้ายนั่น และพวกเขาก็จะเหนื่อยล้ากันหมดตอนที่เราเผชิญกับพวกทายาทน้ำแข็งนั่น และจากนั้น แอช ระหว่างที่พวกเราไม่อยู่ หมู่บ้านของเราจะไร้ซึ่งการป้องกัน ข้าคิดว่าเจ้าและบลัดสวอนบางส่วน ก็ควรจะอยู่ที่นี่นะ เจ้าคิดว่าไง
แม่ของข้าไม่มีทางตกลงหรอกมาลครอม ข้าเคยได้ยินเรื่องเล่าของเหล่านักบวชเยือกแข็ง ผู้ที่ได้เห็นความมืดอันไร้ที่สิ้นสุด หรือกลายเป็นเหมือนดาร์คคอนผู้ไต่สวนที่เหี้ยมโหด และไร้ความปราณีของลัทธิสามสาวพี่น้อง แต่มาลครอมรักษาคนที่เจ็บป่วย และมอบความแข็งแกร่งให้กับนักรบของเรา เขารับฟังพวกฮาร์ดบาว รับรู้ความเจ็บปวดและความกลัวของพวกเขา แม้ว่าเวทมนต์ของเขาจะเหน็บหนาวเหมือนกับค่ำคืนที่มืดมิด แต่หัวใจของเขากลับอบอุ่นยิ่งกว่า ใช้เวทมนต์ของเจ้าเพื่อทำให้เหล่าฮาร์ดบาวของเราเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น ถ้าพวกเขาตามความเร็วของแม่ได้ทัน เราก็จะกลับมาได้เร็วขึ้น
ข้าจะทำทุกทางที่ข้าทำได้นะแอช แต่ถ้าเราล้มเหลวล่ะ อย่างน้อยเราก็ควรจะอยู่และเชื่อมั่นสิไอ้พวกอ่อนแอ เกรนาน่ะไม่เคยพ่ายแพ้ในการต่อสู้หรอกนะ
การต่อสู้น่ะไม่ใช่สิ่งที่ข้าเป็นห่วงหรอกนะ บราเอล ฉายาเดอะริง เป็นผู้ที่แก่ที่สุดจาก1 ใน 5ของเหล่าบิดาร่วมสาบานของข้า
อย่าปล่อยให้นักบวชหนุ่มนั่นทำให้เจ้ากลัวสิ เมื่อเจ้าได้เป็นมารดาแห่งสงคราม เจ้าจะได้เรียนรู้ที่จะเป็นคนกล้าหาญ
แต่ลูกสาวของเฮเนอร์ก็มีสิทธิ์ในการเป็นผู้นำพอๆกันกับข้านะ เคราของเขาเป็นสีเทา และตอนที่เข้าร่วมการเป็นบลัดสวอนของแม่ เขาไม่เคยคิดเลยว่าจะมีโอกาสได้เข้าร่วม ได้รับการยกย่องและอวยพร3 ครั้ง3 หน ว่ากันว่าราเอลได้ทำให้แม่ของข้าให้กำเนิดลูกทั้ง3 คน แต่มีเพียงข้าที่รอดมาถึงฤดูใบไม้ผลิและได้รับการตั้งชื่อ เขาสอนวิธีการใช้ดาบ วิธีการตกปลา วิธีการออกล่า แต่ไม่มีประโยชน์ที่จะพูดกับเขา เขาเห็นเพียงภาพของข้าในอนาคต ที่จะเป็นมารดาแห่งสงครามที่ยิ่งใหญ่คนต่อไปเท่านั้น
มันไม่ได้เป็นโชคชะตาของพี่น้องเจ้า แต่เป็นของเจ้าต่างหาก
ข้าคือความภาคภูมิใจของเขา ส่วนแม่ของข้าคือพระเจ้าของเขา การออกปล้นสะดมไม่ใช่ความเสี่ยงที่คนของเราต้องการเลย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่แม่ของข้าเอาทุกอย่างไปเสี่ยง เพื่อตามหาบัลลังก์แห่งอาวาโรซา เราเคยแพ้การต่อสู้ที่หุบเขาไอรอนฟิงเกอร์ และเกือบจะต้องอดตายบนยอดที่ราบสูงของคาร์น และทุกครั้งก็เป็นเหล่าฮาร์ดบาวที่ต้องชดใช้ให้กับความผิดพลาดของเธอ พวกเขาเป็นคนส่วนใหญ่และนักรบของเผ่าเรา แม้ว่าเลือดของพวกเขาจะไม่ได้รับพลังจากความหนาวเย็น แต่ความกล้าหาญของพวกเขานั้นก็ไร้ซึ่งคำครหา ตามประเพณีของเผ่า แม่ของข้าจะนำแค่เหล่าไอซ์บอร์นเข้าต่อสู้ ถึงแม้ว่าหน้าที่ในการนำเหล่าฮาร์ดบาวนั้นเป็นของน้าของข้า แต่พวกเขาก็ทั้งรักและเชื่อในตัวเฮลเนอร์ การบาดเจ็บและขาดหายไปของเธอ ส่งผลทำให้เหล่าฮาร์ดบาวรู้สึกเหนื่อยอ่อนและเจ็บปวดไปด้วยเช่นกัน มีสุภาษิตเก่าแก่ที่เคยบอกไว้ว่า จงอย่าย่างเท้าลงไปบนน้ำแข็งที่มีรอยแตก เราน่าจะให้พวกฮาร์ดบาวพักบ้าง พวกเขาไม่ได้แข็งแรงเท่ากับเราหรอกนะ ถ้าพวกมันหนาว ก็น่าจะเอาขนสัตว์มาให้มากกว่านี้ แต่แม่ให้พวกเขาเดินทางมา3 วันโดยไม่ได้พักเลยนะ
ข้ารู้นะว่าพวกมันทนได้แค่ไหน
ดูนั่นสิ พวกคนเลี้ยงหนีไปแล้ว หน่วยสอดแนมคงเห็นพวกเราแล้วสินะ
แต่พวกมันทิ้งฝุ่นสัตว์ไว้ เราสามารถเอามันไปก่อนที่พวกมันจะรวบรวมเหล่านักรบมาได้
เราชนะโดยที่ไม่ต้องสู้เลย
นี่แหละชัยชนะที่แท้จริง
พวกมันหนีไป แสดงว่าพวกมันมีบางอย่างที่สำคัญกว่าต้องปกป้อง อะไรนะ
ไปกันต่อ ปล่อยพวกฝูงสัตว์เอาไว้ เราต้องไปถึงยอดเขาก่อนที่พวกมันจะเรียกกำลังเสริมมา
หลังจากที่เฮลเนอร์พ่ายแพ้มาครอมก็กลายเป็นเสียงเดียวของเหล่าฮาร์ดบาวและในฐานะนักบวชเยือกแข็ง เขามีสิทธิ์ที่จะพูด
แต่ว่าทุกอย่างที่เราต้องใช้เพื่อเอาชีวิตรอดในฤดูหนาวอยู่ตรงหน้าของเราแล้วนะ
ข้าบอกว่าเราจะไปกันต่อ ไอ้หนู แต่แม่ข้าก็ปฏิเสธที่จะรับฟังเหมือนทุกครั้ง
ไม่ เจ้าตามหาบัลลังก์แห่งอวาโรซามากี่ปีแล้ว เจ้าขับไล่นักรบที่ดีที่สุดของเราออกไป เจ้าต่อสู้กับน้องสาวของตัวเอง และตอนนี้เจ้าก็นำพวกเราเข้ามาในดินแดนของศัตรู ไม่ใช่ทั้งเพื่ออาหารหรือการแก้แค้น แต่เพื่อตามรอยนิทานหลอกเด็กเท่านั้น
นักบวชเยือกแข็งจากเผ่าของข้ากำลังจะบอกว่าตำนานไม่มีค่าอย่างนั้นเหรอ
ไม่มีวิญญาณใดกระซิบบอกถึงเส้นทางนี้ เจ้าเป็นไอซ์บอร์นไม่ใช่เวทมาเราเดินทางมาเพียงเพราะความบ้าคลั่งของเจ้า
ถ้าเจ้าต้องการจะท้าทายข้า ก็ชักอาวุธของเจ้าออกมาสิ
ข้าไม่ได้สู้กับเจ้าเพียงคนเดียว ข้าคือตัวแทนของเหล่าฮาร์ดบาว
ซุกหัวไว้หลังพวกฮาร์ดบาวกับเวทมนต์ของเจ้าเถอะไอ้นักบวช แต่รู้เอาไว้ด้วยว่า ไม่ว่าจะยังไงความตายก็จะตามหาเจ้าจนเจอ <sighs> ท่านแม่อย่า ท่านแม่รอก่อนพวกฮาร์ดบาวทำให้พวกเราช้าลงเราจะขึ้นเขาได้เร็วกว่าโดยไม่มีพวกเขามาครอมแค่พูดเพื่อพวกเขาปล่อยพวกเขาไปเถอะปล่อยให้พวกเขากลับบ้านไป ไปซะมาครอมเจ้ารอดเพราะเห็นแก่ความเมตตาของลูกสาวข้าหรอกนะ
แอช กลับไปกับพวกเราเถอะ ข้าไม่อยากให้ อย่าทิ้งชีวิตของเจ้าไปเพราะความบ้าคลั่งของนางเลย
ข้าเห็นท้องฟ้าสะท้อนอยู่ในดวงตาของเขา และข้าก็นึกขึ้นได้ว่า เราสองคนถูกตั้งชื่อในวันเดียวกัน ทำไมมันถึงดูสำคัญขึ้นมาตอนนี้นะ ข้าอยากจะกลับไปกับเขา
มาได้แล้วแอช
แต่ข้าไม่สามารถทิ้งนางได้โดยเฉพาะตอนที่นางต้องการข้า เราออกเดินทางต่อไปอีกเป็นเวลา6 วัน เหล่าบรัสวอนต้องรักษาคำสาบานของตนพวกเขาต้องทำตามคำสั่ง แต่ว่า แม้แต่ไอซ์บอลก็มีขีดจำกัด ฟืนของเราหมดแล้วเหรอ
ยังเหลือพออีกหนึ่งคืน เอากินนี่แล้วไปนอนซะ
แล้วพวกเขาล่ะ
พวกเขาไม่เป็นไรหรอก
นี่ท่านไม่ได้กินอะไรมากี่วันแล้ว
2-3 วันเองพวกเราไม่อยากให้เจ้าต้องเป็นห่วงพักผ่อนตอนที่ยังมีเวลาเถอะเด็กน้อย
แม่ข้าเฝ้ายามและดูแผนที่มากี่คืนแล้ว
เกรน่าบอกว่านางไม่จำเป็นต้องพักผ่อน
นี่แม่ไม่ได้นอนมานานแค่ไหนแล้ว
ข้าต้องเช็คดวงดาว พวกมันไม่เหมือนกับในแผนที่
แม่ไม่ได้กินอะไรมานานแค่ไหนแล้ว
ข้าจะกินก็ต่อเมื่อเราเจอบัลลังก์
มันไม่มีบัลลังก์อะไรทั้งนั้นมันไม่มีสุสานไม่มีปลายทางบนแผนที่งี่เง่าของแม่มันไม่มีอะไรทั้งนั้นมันก็เหมือนเดิมทุกครั้งแม่จะตามหามันอีกกี่ครั้งกันมันเป็นแค่ตำนานทำไมถึงยังไม่เข้าใจอีก
ไม่ ครั้งนี้แหละแอช ครั้งนี้แหละ ข้า มันต้องมี
แม่
ข้าก็แค่อยาก
ท่านแม่
ไม่ ต้องไม่เป็นแบบนั้นอีก ไม่
ไม่เป็นไรนะคะ มันจะไม่เป็นไร
เราถูกซุ่มโจมตี
เราจะทำยังไงกันดีท่านแม่
ข้าขอโทษ ข้าขอโทษ
แม่จะให้พวกบลัดสวอนทำอะไร แม่ ได้โปรด แม่ต้องลุกขึ้น แม่ต้องออกคำสั่งให้พวกเขา ได้โปรด ท่านแม่ หนีไปแอช หนีไปซะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวละคร แอช จาก League of Legends ที่จับมือทำกับ MARVEL นะครับ ซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้มีทั้งหมด 4 ตอนนะครับ ถ้าใครอยากเข้าไปติดตามหรือเข้าไปอ่านนะครับ ก็มี comic ของตัวละครอีกหลายตัวเลยด้วยนะครับ ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ของ LOL Universe ไว้ที่ด้านล่าง description เลยนะครับผม จริงๆในวันนี้นะครับที่มาทำ comic ของ League of Legends นะครับไม่ใช่เพราะอะไรนะครับ เนื่องจากวันนี้ผมรอ confirm จากผู้แปลมังงะจีนหลายๆเรื่องนะครับ คือในระหว่างที่ผมรอเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะตอบกลับมาเมื่อไหร่ถูกไหม ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาตอบกลับมาตอนกลางคืน ผมก็คงไม่มีมังงะให้ทำใช่ไหม ก็เลยมาทำ comic แทนเนาะ แต่ว่าตอนนี้นะครับทางผู้แปลมังงะจีนเรื่องใหม่ที่ผมจะทำนะครับเขา confirm มาเรียบร้อยแล้วนะครับ อนุญาตให้ทำเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นมังงะจีนเรื่องใหม่นะครับ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ในส่วนของ comic วันนี้นะครับ ก็ฝากน้องๆ หรือว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับว่าชอบหรือไม่ยังไง หรือว่าอยากให้ทำแบบไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ทุกวัน 3 ทุ่มครึ่งยกเว้นวันอาทิตย์ สวัสดีครับ